ทำดิ ทำดิ จะเป็นยังไงทำไง ทำยังไง <laughs>
ฉันได้ยินมาว่าด้านหลังสวนมีคนชื่อชาวนาแอนเทโลปเธอกำจัดมันได้
วันนี้พาไปฉีดวัคซีนครบหนึ่งขวบมาค่ะ วัคซีนหนึ่งขวบค่ะ ป้าหมอบอกว่าตัวใหญ่อย่างกับเด็กสองขวบ
แฮมสเตอร์น้อย เกิดอะไรขึ้นเหรอ
<laughs> พลังมาแล้ว พลังมาแล้ว <laughs> แล้วหมูมาแล้ว
ไม่ต้องห่วงนะ เพราะว่าถ้าเผลอกลืนเมล็ดลงไป
หมูมาแล้วไหนขี้มูกออกมาแล้วเนี่ย
มันจะออกมากับอุจจาระ และทำให้เติบโตในท้อง
ไหนไหนแม่จ๋าดูหน่อยเลย ไหน
ชาวนาแอนทิโลปเพื่อรักษา
แม่ว่าไงคะลูกจ๋า
น่าสงสัยนะกลับบ้านก่อน
ตอนแรกๆก็เล่นเหมือนไม่เจ็บแต่สักพัก
ฉันกินแตงโมไปเยอะมากท้องของฉันจะแตกไหม
ว่าไง ว่าไงคะ ฉีดวัคซีนมาวันนี้เดินไม่พักเลย
ไม่ต้องห่วงนะ
เดินไม่พักเลย
ปาปิยองคอยดูเด็กๆด้วยโดบี้ตามฉันมา
คุยกับใคร เอาหน้าคุยกับใครคะ โอ๊ย หนูคุยกับใครคะ ออโรร่าคุยกับใครคะ อะไร <laughs> พูดไม่พอเลย ว่าไงจ๊ะ
อ๋อ โอ้
โอ้ยแม่ชักจะเวียนหัวละเท่านี้ละ
ไม่เธอซ่อนตัวอยู่ในแตงโมนั่นนะ
เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้อง
ไม่ต้องรีบหรอกกินแตงโมมากไปทำให้เธอท้องอืด
ออโรราด้วยนะคะ ออโรราครบหนึ่งขวบยี่สิบสองวันแล้วค่ะ
แล้วเธอก็ออกมาเองคอยดู อ่า
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เอาลง YouTube เลย ออโรรา ออโรราจ๋า ทุจ้าหน่อยเร็ว จะไปแล้ว ทุจ้าหน่อยค่ะ ออโรราทุจ้าหน่อยค่ะเร็ว เอ้ย ทำอะไรอะ ยา
แอนเทลเธอต้องมากับเรา
ทุจ้าหน่อยค่ะ ทุจ้า อ่ะ bye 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 bye
ช่วงคุยเรื่องความปลอดภัยกับนายอำเภอลาบราดอร์
bye bye กล้องหน่อยเร็ว bye bye กล้องอ่ะตุดอ่ะจุบหน่อย จุบหน่อยส่งจุบหน่อย
เด็กๆคนไม่ดีบางคนอาจจะสร้างเรื่องโกหกแล้วเผยแพร่เพื่อหลอกผู้อื่น ทุกครั้งที่ได้ยินข่าว